สวัสดีค่ะวันนี้เรามีขนมอีกหนึ่งเมนูนะคะ จะมาแนะนำทุกๆบ้านนะคะทำไม่ยากทำง่ายวัตถุดิบไม่แพงนะคะ นั่นก็คือข้าวนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะคะ ที่หุงสุกแล้วนะคะ คือข้าวสวยแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราต้องการใส่เข้าไปนะคะ วันนี้เราใส่เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะคะ วิธีทำเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงนะคะทำไม่ยากแค่นำข้าวสวย แล้วก็เนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกแล้วนะคะ มาปั่นแล้วก็ ใส่ที่บีบถุงบีบนะคะ บีบให้เป็นคล้ายๆทรงเมอแรงแบบนี้นะคะ หยดน้ำแล้วก็นำไปอบนะคะ ในอุณหภูมิ 150 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ มันจะค่อยๆสุกและข้างในยังมีความนุ่มอยู่ทำให้เด็กๆ ทานได้ง่ายนะคะ อันนี้เหมาะมากนะคะ ที่สำหรับน้องหมาที่แพ้ พวกไก่พวก ไก่จากปลาจากอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ทำขนมให้น้องทานเองได้ แล้วก็ที่สำคัญขนมอันเนี้ยดีมากช่วงนี้ใกล้จะเป็นช่วง season high season ที่เราจะต้องไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ ระหว่างทางถ้าเราทำเนี้ยให้น้องทานอ่ะ เราก็ไม่ต้องแวะซื้ออะไรให้น้องทานเลยนะคะ คือมันคือข้าว มันคือสิ่งที่ดีนะคะ เด็กๆทานไปก็มีแต่ของมีประโยชน์นะคะเดี๋ยวเรามาป้อนเด็กๆกันนะคะ พี่แตมโหน้ำลายหยดนะคะ นี่แค่ได้กลิ่นนะ สูตรนี้จะต่างจากสูตรที่แล้วนะคะ สูตรที่แล้วคือปั้นมือนะคะ ไม่ต้องปั่น แต่ว่าสูตรนี้เราเอาไปปั่นนะคะ เอาเนื้อสัตว์กับข้าวสวยไปปั่นเลยนะคะ แล้วก็เอามาหยดเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็เอาไปอบในเตาอบนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีเตาอบ ก็สามารถไปใส่ในหม้อทอดได้นะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีหม้อทอด ก็เอาไปทอดในน้ำมันมะกอกได้นะคะ บ้านไหนไม่มีน้ำมันมะกอก ทอดในกระทะเชฟรอนค่ะ ก็คือเอาไปปูเหมือนคล้ายๆกับแพนเค้กเลยนะคะ แล้วถ้าบ้านไหนไม่มีกระทะเชฟรอนอีก ไม่ต้องกังวลค่ะ เอาไปหยดในน้ำเดือดนะคะ ก็จะได้เป็นลูกชิ้นค่ะ คือเรามีวิธีทำเยอะมาก เราแค่ adapt มันไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ แม่พริกให้ <laughs> ยอดแหลมๆทิ่มปาก <laughs> ให้แม่บี้ให้ไหมอ๋อ เด็กๆชอบมากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยข้าวแค่2กระป๋องเองเราได้1ถาดนะคะ เดี๋ยวเราในคลิปวิดีโอที่เราทำให้ดูนะคะ คือได้เยอะมาก ใส่เราหุงข้าว2กระป๋องนะคะ แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนต้มสุกแล้วแล้วนำมาสับนะคะ จากนั้นเอาไปปั่นอีกทีนึง บ้านไหนไม่มีปลาแซลมอนใส่เนื้อไก่ได้ค่ะ บ้านไหนไม่มีไก่ใส่ไข่ได้ค่ะ ใส่ผักต้มก็ได้ ก็คือเอาผักไปต้ม แล้วก็เอามาต้มให้นุ่มๆนะคะ แล้วก็เอามาปั่นกับข้าวไปเลย ทีนี้น้องก็จะทานผักโดยที่น้องไม่รู้ตัวว่าน้องทานผักอยู่นะคะ เผื่อบ้านไหนที่แบบน้องไม่ชอบทานผัก อยากใส่เนื้อสัตว์อะไรใส่ได้เลยค่ะ เต็มที่นะคะ อร่อยอร่อยเขาจะรู้สึกเหมือนเขาได้กินขนมนะคะ จริงๆแล้วไม่เลยที่เขากินอยู่มันคืออาหารหลักค่ะ มันคือข้าว อ่ะพี่แตมนั่งลงลูก เหมาะมากๆจริงๆค่ะสำหรับแบบพกไว้กลางทางเนาะ เผื่อว่าบ้านไหนแบบโอ้ต้องพาน้องไปนอนโรงแรม พาน้องไปเที่ยวนะคะ จะได้ไม่ต้องแวะซื้อลูกชิ้นในร้านสะดวกซื้อไม่ต้องแวะซื้ออย่างอื่น ไม่ต้องหาข้ออ้าง ซื้อขนมที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายน้องนะคะ เราพกไปเองได้ค่ะ แล้วใช้เวลาทำไม่นานทำไว้คืนนี้แล้วพรุ่งนี้ออกเดินทางก็ได้ โอ้เสียงกรอบเสียงกรอบนะคะ อยากให้กรอบกว่านี้ก็เพิ่มอุณหภูมิได้หรือว่าเพิ่มเวลาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้นุ่มข้างในนุ่มกว่านี้ก็ลดเวลาลงหรือลดอุณหภูมิลงนะคะ เพราะว่าเตาอบแต่ละบ้านมันจะมีความร้อนที่ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อให้เป็นยี่ห้อเดียวกันก็แบบกะยากมากเรื่องเตาอบเนี่ย อ้าวอร่อยอร่อยอร่อยน้ำน้ำ อ่ะลูกอ่ะ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ ลอยหน้าลอยตากินกันเลยนะคะ บ้านไหนมีลูกหมาใส่เป็นไข่ผสมไก่ใส่นมแพะเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะ ใส่วิตามินใส่อะไรได้หมดนะคะ ตามสูตรที่เราอยากจะให้น้องทานนะคะ อยากใส่แครอทอยากใส่ผักโขม อยากใส่ฟักทอง อยากใส่มันฝรั่งคือได้หมดนะคะ อ่ะลูกอ่ะ อัตราส่วนตามใจค่ะ บ้านไหนซับเยอะก็ใส่เนื้อสัตว์เยอะ บ้านไหนซับน้อย มีข้าวเยอะก็ใส่ข้าวเยอะนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ หรือใครจะซ่อนยาเม็ดไว้ข้างในก็ได้นะคะ ใส่ยาไว้ข้างในเนี่ยแล้วก็ป้อนเขา <laughs> ลอยหน้าลอยตากินกันน่ารักจริงๆเลย เคี้ยวได้ไหมพี่แตม <laughs> อึ๊บ เราทำครั้งหนึ่งกินได้ประมาณ3มื้อนะคะ 1มื้อก็1จานเต็มๆตรงนี้นะคะ ได้เยอะมากจริงๆค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มีข้าวสุก ไม่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไม่มีข้าวกล้องใช้ข้าวสวยที่เราทำทานได้เลยค่ะ ลุกขึ้นดีๆ พี่แจมได้ไหมลูกอ่ะพี่แจมนั่งลงแม่หยิบให้นะ หนูกิน ช้าอยู่คนเดียว โอเคบอแบหนึ่งจานเรียบร้อยค่ะ ไม่เหลือเลยสักนิดเดียว ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะไว้ทานวันพรุ่งนี้นะคะ สามารถนำไปแช่ตู้เย็นใส่กล่องแช่ตู้เย็นได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเรามีสูตรขนมอะไรมาแบ่งปันอีกเราจะทำลงเรื่อยๆนะคะ หวังว่าแม่ๆทุกคนและเด็กๆทุกคนจะชอบสูตรของครอบครัวตัวกลมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบอแบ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 หมดแล้วลูกโหบอแบไปละ